มองแวบเดียวก็รู้เลยว่าเนี่ยเป็นสูทของคนรวย สูทของแต่ละคนในเรื่องสงครามส่งด่วนกำลังบอกอะไรเรา เดี๋ยวเรามาดู detail กันครับ เจ้าสัวคณินและเคนลูกชายเจ้าสัวใส่สูทแทบจะเกือบทุกฉาก แค่มองแวบเดียวก็รู้เลยว่าเป็นสูทของคนรวย ตั้งแต่ความฟิตที่พอดีตัวแบบ bespoke เนื้อผ้า texture มีน้ำหนัก แม้แต่การ match เนคไทและ pocket square ก็เรียกว่าเป๊ะไม่มีหลุดกรอบ เป็นการสะท้อนหรือบ่งบอกสถานะและอำนาจ ตัดภาพมาที่ฝั่งของสันติพระเอกของเรื่อง แม้จะใส่สูทเหมือนกัน แต่ถ้ายืนข้างเจ้าสัวเมื่อไหร่ก็รู้เลยว่าเนี่ยคนละระดับ สะท้อนให้เห็นถึง background ของตัวละครว่าไม่คุ้นชินกับการใส่สูท สังเกตได้จากขนาดสูทที่ไม่พอดีตัว แขนเสื้อเชิ้ตของสันติโผล่ออกมาจากแขนเสื้อสูทค่อนข้างชัดเจน เนื้อผ้าของสูทไม่อยู่ทรง โดยเฉพาะช่วงปกและขอบเสื้อยับอยู่เสมอทำให้สูทเนี่ยดูมีราคาถูก ติดกระดุมสูททุกเม็ด ตามหลักสากลแล้วเนี่ยต้องเว้นกระดุมเม็ดสุดท้ายไว้ แม้กระทั่งเวลาสันติใส่เนคไทความยาวก็ยังสั้นเกินไป ปลายของเนคไทควรจะจรดบริเวณขอบกางเกง ทั้งหมดเนี้ยไม่ใช่ความผิดพลาดของตัวละคร แต่เป็น detail ที่ตั้งใจเล่าเรื่องของชายคนหนึ่งที่ไม่เคยอยู่วงการสูทและต้องเข้าสู่โลกใบใหม่ที่เขาไม่คุ้นชิน ต้องขอชมทีม costume เลยว่าทำการบ้านมาได้ดีมาก รู้วิธีการแต่งตัวที่จะเล่าเรื่องแทนตัวละครได้ สูทอาจเหมือนกันในสายตาคนทั่วไป แต่ถ้าเรามอง detail ลึกๆเนี่ยมันสามารถบ่งบอกถึงสถานะต้นทุนชีวิตและความมั่นใจ